สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ แนะนำตัวละคร เปเด เขาคือผู้ใหญ่บ้าน ชายที่ถูกอากาเป้สังหาร เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านแห่งนั้นได้จัดเทศกาลคัดสรรหญิงพรหมจรรย์เพื่อถวายให้แก่มังกร เขาก็สืบสานวัฒนธรรมนี้มาอย่างต่อเนื่อง เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ค่อนข้างจะเข้มขรึม เขาสีผิวปกติ ก็ผิวโทนไข่ ผมสีน้ำตาล คิ้วดำ ตาดำ มีหนวด จากเรียงจากขวาไปซ้าย เขาใส่เสื้อยืด เสื้อปกติ เป็นเสื้อที่เป็นออกสีเหลือง เขาใส่กางเกงขายาว ในฐานะผู้ใหญ่บ้าน เขาจะต้องเก็บมือขวาไว้ใต้เสื้อของเขา ไม่รู้เป็นธรรมเนียมหรือว่าไง แต่ก็นะ ถึงจะเห็นอย่างนี้ แต่คนทั้งหมู่บ้านก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่ แค่เขาก็มีอำนาจสืบทอดกันมา แล้วก็ทำตามๆกันมาอย่างต่อเนื่อง กับการสังเวยหญิงสาวบริสุทธิ์ให้กับมังกร